มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรกตอนที่สิบแปด ความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จเจ้าจี้ฮุก ได้พาเอี้ยเซี่ยงเซ็งกลับไปที่ขุมนรกพึ่งพิษอีกครั้ง เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าขุมนรก นำร่างวิญญาณบาปที่กำลังถูกลงโทษออกมาสองตน เพื่อให้เล่าเรื่องราวเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ให้เอี้ยเซี่ยงเซ็งฟัง ในการท่องยมโลกครั้งต่อมา สมเด็จเจ้าจี้ฮุกติดภารกิจสำคัญ จึงได้เชิญองค์เอี้ยเจียงเซี่ยงเซ็งเทพเจ้าผู้มีในตาดวงที่สามที่หน้าผากกับมีพาหนะเป็นสุนัขสีดำ พาเอี้ยเซี่ยงเซ็งเดินทางสู่ยมโลกเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จเทพเจ้าเซียมหล่ออวง องค์พญายมแห่งสาราว่าการโรรุวะมหานรกที่ห้า และขึ้นหอดูญาติ
ทำไมคุณตาคนนั้นถึงร้องไห้เสียใจ หลังจากยืนดูบนหอดูญาติแล้วขอรับ
ร่างวิญญาณของชายแก่ที่ท่านเห็นอยู่นั้น ในอดีต ได้ก่อกรรมทำบาปไว้หนักมาก จึงตกลงมารับกรรมทรมานในขุมนรกนี้ ตอนนี้พ้นโทษแล้ว จึงขอขึ้นดูหอดูญาติ ก็เห็นลูกหลานทางบ้าน ไม่ได้เศร้าโศก หรืออาลัยคิดถึงแม้แต่น้อย ทั้งที่แกทุ่มเทกำลังแรงกาย กำลังใจ หาเงินเลี้ยงลูกหลาน ให้ได้ศึกษาจนจบออกมาทำงานมีหน้ามีตา เรียกว่าตลอดชีวิต ยอมเป็นวัว เป็นควายข้าทาสของลูกหลาน และการที่ต้องมาถูกลงโทษอยู่ในขุมนรก ก็เพราะหากินในทางไม่ชอบ เอามาเลี้ยงลูกหลานนั่นแหละ พอตายก็ไม่มีใครนึกถึงความดีของตน เลยทั้งเสียใจ ทั้งคับแค้นใจ จนร้องไห้ออกมานั่นละ
เมื่อยังมีชีวิต ไม่คิดจะทำบุญทำทานสร้างกุศลผลบุญ ก็อย่าได้หวังเลย ว่าลูกหลานจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะคนสมัยนี้ ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูตผีวิญญาณ เรื่องบุญกรรม กฎแห่งกรรม ชาตินี้ชาติหน้า เพราะอย่างนั้นทางที่ดีแล้ว เมื่อมีลมหายใจอยู่ ก็ควรจะรีบฉวยโอกาสสร้างสมบุญกุศล เหมือนฝากเงินกับธนาคารเอาไว้เบิกใช้ในชาติต่อไปจะดีกว่า
เอ๊ ที่กระผมมองที่หอดูญาติ ทำไมถึงเห็นแต่ความว่างเปล่าไม่เห็นอะไรเหมือนพวกร่างวิญญาณเลยล่ะครับ
นั่นก็เพราะว่าท่านยังเป็นมนุษย์และมีตาเนื้ออยู่นะสิ ถึงสมเด็จเจ้าจี้ฮุกจะเคยพาท่านไปอาบชำระที่สระน้ำใจสะอาดมาแล้วก็ตาม แต่ความที่ยังเป็นมนุษย์ เมื่อนานวันเข้า กิเลสโลกีที่เหมือนฝุ่นละอองทับถมจับหนาขึ้นมาอีก ท่านถึงได้เห็นแต่ความว่างเปล่าไง
ฝุ่นละอองกิเลสโลกี ทับถมจับหนาจนมองอะไรไม่เห็นแล้ว ก็น่าจะใช้น้ำบริสุทธิ์ล้างซะก่อน ยมเทพ เอาน้ำบริสุทธิ์มาให้ข้าล้างตาท่านเอี้ยเซียงเซ็งที
น้อมรับบัญชา
หลังจากที่สมเด็จเทพเจ้าเซียมหล่ออวง องค์พญายมแห่งศาลาว่าการโรรุวะมหานรกที่ห้า มีรับสั่งให้ยมเทพนำน้ำสะอาดมาให้เอี้ยเซียงเซ็งได้ล้างตา จนในตาทั้งสองข้างแจ่มใส ให้ความรู้สึกที่เย็นระรื่น เขาขึ้นบนหอดูญาติอีกครั้ง ช่างมหัศจรรย์เหลือเกินที่ภาพเหตุการณ์ภายในศาลาเซี่ยเฮียงตึงปรากฏขึ้นให้เห็นอยู่ตรงหน้านี่เอง ขณะนี้ ภายในศาลาเซี่ยเฮียงตึงมีศิษย์ในสำนักยืนเรียงกันเป็นสองแถวเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือถงจื้อประทับยานอยู่ในร่างของเอี้ยเซียงเซ็งในท่ายืนอยู่กลางห้อง มือถือไม้หลิวเขียนตัวหนังสือลงในกระบะทรายตรงหน้า มีนายลี้คอยอ่านให้นายเฮยกับนายลี้ที่นั่งอยู่ใกล้ๆคอยจดเพื่อรวบรวมขึ้นเป็นหนังสือท่องขุมนรก
กระผมเห็นภาพเหตุการณ์ภายในศาลาเซี่ยเฮียงตึงขอรับ ยังกับได้ดูหนังเลยขอรับ
อืม ความลี้ลับมหัศจรรย์ของหอดูญาติ ยากที่จะอธิบายได้ สมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือทงจื้อ ได้บรรลุธรรมวิเศษแล้ว ท่านประทับทิพยญาณอยู่ในร่างสังขารของท่าน พร้อมใช้ตาทิพย์ติดตามการเคลื่อนไหวของท่านในยมโลกได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ดวงตาของสมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือทงจื้อ จึงเหมือนหอดูญาติที่มองเห็นยมโลกกับโลกมนุษย์ ได้ในเวลาเดียวกัน
ขอรับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนที่ยากจะเข้าใจได้ขอรับ
เอี้ยเซียงเซ็ง มองตามร่างวิญญาณตนหนึ่งที่ไม่ได้ถูกควบคุม แต่นักการยมบาลกลับเป็นผู้นำทางไปที่หอดูญาติด้วยความนอบน้อม หลังจากดูแล้วก็กลับลงมาด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เอ๊ะ ทำไมร่างวิญญาณนั้นถึงไม่ถูกควบคุมตัวเหมือนร่างวิญญาณตนอื่นๆขอรับ พอลงมาจะขอดูญาติหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยขอรับ
อ้ออ้อ นั่นเป็นร่างวิญญาณของคนใจบุญ ถือศีลปฏิบัติธรรม แต่ไม่ได้สร้างสมกุศลอะไรที่ใหญ่โตนัก แล้วก็เพิ่งตายได้ไม่นาน ขึ้นไปบนหอดูญาติ เห็นลูกหลานแสดงความกตัญญู คุกเข่ากราบไหว้ตนในที่ตั้งบูชา จึงเกิดความปิติปลาบปลื้ม อีกทั้งเป็นคนที่ปรงตก ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจดีว่าการเกิดและตายเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่พ้น ไม่ยินดีกับการเกิด และไม่ทุกโศกเมื่อต้องตาย วิญญาณตนนี้ จะได้เข้าศึกษาธรรมะที่ศูนย์ฝึกธรรม หลังฝึกจบแล้ว เขาจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพได้
เออกระผมยังมีเรื่องสงสัยที่อยากทูลถามองค์สมเด็จพญายมขอรับ
เอาเลย ท่านสงสัยเรื่องอะไร เชิญถามมาได้เลย
เพราะอะไรพอร่างวิญญาณที่ขึ้นหอดูญาติก็จะเห็นลูกหลานญาติมิตรพี่น้องของตนที่โลกมนุษย์ทันที แต่ทำไมกระผมไม่เห็นญาติพี่น้องเลยสักคนเดียวขอรับ
อืม นั่นก็เป็นเพราะท่านยังเป็นมนุษย์อยู่ ยังมีวิญญาณผูกพันอยู่กับร่างสังขารที่มีเลือดเนื้อ และยังละกิเลสได้ไม่หมด จึงใช้เครื่องมือของยมโลกไม่ได้ผลเต็มที่ ไม่เหมือนพวกร่างวิญญาณที่ไม่มีกายเนื้อ และได้แยกจากโลกมนุษย์มาอยู่ในยมโลกอย่างเด็ดขาด สภาพความเป็นอยู่จึงเปลี่ยนไป จึงสามารถสัมผัสและใช้สอยสิ่งของยมโลกได้เช่นเดียวกับพวกเรา
อ้าว เวลาใกล้จะหมดแล้ว ข้าขอขอบพระทัยสมเด็จเทพเจ้าเสียมหล่อหวง พร้อมด้วยข้าราชบริพารทุกฝ่าย ข้ากับศิษย์ขอทูลลากลับศาลาเสี่ยเฮียงตึง
กระผมขอกราบขอบพระทัยสมเด็จพญายมพร้อมด้วยข้าราชบริพารทุกฝ่ายทุกองค์ ที่ได้เมตตาประทานคำชี้แนะให้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้คงต้องขอกราบทูลลาขอรับ ท่านเซียนซือขอรับ ในตาอีกดวงหนึ่งตรงหน้าผากเหนือระหว่างคิ้วท่านเซียนซือใช้ทำอะไรหรือขอรับ
โอ้ ตาอีกดวงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าดวงตาสวรรค์ ที่สวรรค์ประทานไว้ให้สำหรับกวดจับพวกอธรรม เมื่อรวมกับดวงตาอีกสอง จึงเป็นกำลังสาม เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์และดวงดาวทอแสงพร้อมกันสว่างจ้า พวกมารร้ายจึงหนีข้าไม่พ้น เจอข้าเขา <laughs> เป็นฝันหนีดีฟอ
<laughs> ที่แท้ท่านเซียนซือมีฤทธิ์เดชเก่งกาจมากและมีแต่ความระแวงสงสัย
<laughs> เฮียแสง ดูถูกกันไม่ได้นะ คนที่มีสติปัญญาฉลาดเพียงแค่แหงนหน้าขึ้นอีกนิดหนึ่ง ก็จะได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่เบื้องบน ก็จะไม่กล้ากล่อกรรมทำบาปอีกต่อไป และก็มีพวกใจบาปที่ก้มหน้าก้มตาทำแต่ความชั่วไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัว ทั้งๆที่ทำได้ เพราะอย่างนี้ ถึงได้ไปลงเบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่ในนรกนั่นนะ
กระผมเพิ่งได้พบท่านเซียนซือเป็นครั้งแรก หากมีสิ่งใดล่วงเกินเพราะความไม่รู้ขอท่านอย่าได้ถือสาเลยขอรับ
ข้าไม่ถือหรอกนะอ่ะ รีบขึ้นบนสุนัขสวรรค์เถอะเราจะได้ออกเดินทางกัน
ขอรับ อ่าขึ้นนั่งเรียบร้อยแล้วขอรับเชิญท่านเซียนซือเดินทางกลับได้ขอรับ
พวกใจโหด ต้องผีเหี้ยมจับประหาร เราชอบพาลร้อยเล่ลิ้นก็สิ้นสูญ พญายมไม่ปราณีผีอาดูร ดับชีพสูญครั้งเกิดใหม่ หาใช่คน
โอ้พระอาจารย์กลับมาแล้ว พระอาจารย์กลับมาแล้ว
คิดถึงข้าละสิ
คิดถึงสิขอรับคิดถึงมากเลยพระอาจารย์ทำภารกิจสำคัญเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอขอรับ
ต้องเสร็จสิ ไม่งั้นข้าจะกลับมาพาเจ้าไปยมโลกได้ยังไง
ขอรับ
หรือว่าเจ้าชอบที่จะให้สมเด็จเทพเจ้าเอี้ยเจียงเซียนซือพาไป
สมเด็จเทพเจ้าเอี้ยเจี้ยงเซียนซือท่านก็ใจดีอยู่ขอรับ แต่ก็สู้พระอาจารย์ของกระผมไม่ได้เลยขอรับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง กระผมชอบนั่งฐานบัวมากกว่าจะนั่งหลังสุนัขไปขอรับ
อืม <laughs> ปากหวานกับเขาก็เป็นเหมือนกันนะ
จริงใจขอรับ
อ๋อเอาละ ไหนๆข้าก็กลับมารับตำแหน่งหน้าที่เดิมแล้ว ก็อย่าพูดมากเลยเตรียมตัวออกเดินทางกันดีกว่า
ขอรับ วันนี้พระอาจารย์จะพากระผมไปที่ไหนเลยขอรับ
ไม่ต้องถาม เดี๋ยวถึงก็รู้เอง
ขอรับ กระผมนั่งสมาธิอยู่บนฐานบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เลยครับ
ถึงแล้วเย่เซง ถึงแล้วทำยังไง
ลืมตาขอรับ
แล้วก็
ลงจากฐานบัวขอรับ
อาไป
ขอรับ หืม นี่มันศาลาว่าการโรรุวะมหานรกที่ห้านี่ขอรับ
เมื่อครั้งที่แล้วกับท่านเซียนสื่อ เจ้ายังไม่ได้ข้อมูลอะไรสักเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
ขอรับ ได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระยายมแล้วขึ้นดูหอดูญาติ ยังไม่ได้ตามไปดูขุมนรกเลยว่ามีการลงโทษยังไงบ้างขอรับ
องค์เอี้ยเจี้ยงเซี่ยงเซงบอกเจ้าหรือเปล่าล่ะ ว่าองค์สมเด็จพญายมแห่งศาลาว่าการโรวระมหานรกที่ห้านี้ ในอดีตคือท่านเป่าบุญจิ้นแห่งศาลไข่ฟง
ฮะ ท่านเปาบุญจินแห่งศาลไคฟงเหรือครับ
ไม่ผิดตัวแน่
อุ้ย
ที่ท่านได้เป็นองค์สมเด็จพระยายม แห่งศาลาว่าการโรรุวะมหานรกที่ห้านี้ ก็เพราะว่าท่านทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมอันสูงสุดในกระบวนการยุติธรรมการพิจารณาคดีก็เป็นไปอย่างที่เฉียบขาด ไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้น ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่เชื้อพระวงศ์ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นฮ่องเต้ก็ตาม
ถึงว่าสิทำไมหน้าตาดูคุ้นๆจังเลยขอรับ
แน่เคยดูหนังเหรอ
เคยขอรับ
องค์สมเด็จพญายมพร้อมด้วยข้าราชบริพารเสด็จออกมาต้อนรับแล้ว เจ้ารีบไปกราบถวายรับเสด็จโดยเร็ว
ขอรับ
ขอเชิญท่านทั้งสองดื่มน้ำชาก่อน
กระผมขอขอบพระทัยสมเด็จพญายมที่ประทานการต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับ
อืม จะต้องมีพิธีรีตองอะไรกันอีก เรารู้จักกันแล้วนี่ ผิดกันแต่ว่าครั้งที่แล้วเจ้ามากับองค์เอี้ยเจียงเสี่ยงเซง เจ้าลองดื่มน้ำชาที่สาราว่าการนี้สิว่ารสชาติเป็นยังไง
ขอรับ กระผมกำลังกระหายน้ำอยู่พอดีเลยขอรับ
อืม
อืมรสชาติดีมากเลยขอรับ กลิ่นหอมดื่มแล้วชุ่มคอดีจริงๆเลยขอรับ
อืม ข้าเองก็ชอบดื่ม มันมีชื่อว่า ตงเต้งที่กวงอิม
ต้งเต้งที่กวงอิม
คำคำนี้มีความหมายซับซ้อน ไม่รู้ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือเปล่า
คำว่าต้งเต้งหมายถึงการแสดงออกทางใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเย็นชา
อืม
แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน ส่วนคำว่าที่กวงอิม หมายถึงจิตใจที่หนักแน่นแข็งกร้าวแต่แฝงไว้ด้วยความปราณี สรุปแล้วก็ได้ความว่า พระองค์เกลียดความชั่วรักความยุติธรรม จึงช่วยคนดีด้วยการปราบปรามลงโทษคนชั่วอย่างจริงจังเด็ดขาด ตามโทษทัณฑ์ที่ต้องได้รับโดยไม่มีการยกเว้นหรือเห็นแก่หน้าใคร ในโลกมนุษย์ก็เคยมีวีรบุรุษผู้ปราบปรามอธรรมพิทักษ์ธรรมในลักษณะนี้ ท่านผู้นั้นก็คือเปาบุญจิ้นขอรับ
นึกไม่ถึงเลยว่าศาลาเสียเฮียงตึง จะมีศิษย์เอกที่มีปฏิภาณไหวพริบฉลาดหลักแหลมเช่นนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ
ที่กระผมพูดนั้นเป็นเพียงแค่การคาดเดาเอาตามความเข้าใจ ขอองค์สมเด็จพระยายมอย่าถือสาเลยขอรับ
ในปัจจุบัน มนุษย์ตกอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ยากลำบากยังหลีกเลี่ยงไม่ได้การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในสังคมที่เสื่อมโทรม มีแต่การช่วงชิงเพื่อแสวงหาชื่อเสียงและผลประโยชน์ ด้วยวิธีสกปรกในรูปแบบต่างๆที่ล้วนแต่ทำลายศีลธรรมความดีงาม มีให้เห็นอยู่ทั่วไป การหลอกลวงฉ้อโกงต้มตุ๋น เกิดขึ้นมากจนแทบจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน เรื่องธุรกิจการค้าก็แข่งขันกัน หาผลประโยชน์กันอย่างสุดเหวี่ยง ไม่ได้สนใจภาพพจน์หรือศีลธรรมอันดีงามของประเทศชาติ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีกามโลกีแอบแฝง ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ ร้านอาหาร ร้านเสริมสวย สถานอาบอบนวด แม้กระทั่งร้านอินเทอร์เน็ต คนจำพวกนี้ใช้ภาพแสงสี ยั่วยวนทางกามารมณ์ เป็นเครื่องล่อให้คนหลงไหล อีกทั้งมีให้เห็นอยู่เกลื่อน โดยเฉพาะสถานท่องเที่ยวหรือเมืองใหญ่ๆ เรื่องนี้ ทางยมโลกก็คอยตรวจการอยู่ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน และมีเรื่องทำลายศีลธรรมจารีตประเพณีอยู่ทุกวัน ช่างเป็นเรื่องที่น่าหนักใจอย่างยิ่ง มีมากมาย ที่คนเที่ยวเสพสุขในสถานเริงรมย์ที่ทำลายศีลธรรม และถึงแก่ความตาย วิญญาณของคนพวกนี้ จะต้องถูกขังให้รับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกทั้งสิ้น เพราะการทำลายศีลธรรมและจารีตประเพณี เป็นการก่อกรรมบาปหนาอย่างมหันต์ ต้องได้รับโทษสถานหนัก และคนที่ประกอบอาชีพทางกามารมณ์ ไม่ว่าจะทางอ้อมหรือทางตรง เมื่อมาถึงยมโลก ก็ต้องได้รับโทษสถานหนัก ต้องเวียนตายเกิดถึงสามชาติ แล้วก็ยังไม่แน่ว่าจะได้ผุดได้เกิดอีกหรือเปล่า สาราว่าการแห่งนี้ มีชื่อว่า สาราว่าการมหาโรรุวะมหานรกที่ห้า ร่างวิญญาณบาปที่ตกลงมาถึงมหานรกแห่งนี้ จะได้ยินแต่เสียงร้องไห้คร่ำครวญ ด้วยความทุกขเวทนาเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขุมนรกบริวารที่สิบหก ที่มีชื่อว่าขุมนรกประหารใจ
ว้ายโอ้ยได้ยินแค่ชื่อกระผมก็รู้สึกเสียวแปรบที่หัวใจขึ้นมาทันทีเลยครับ
อืม แล้วจะทั้งหวาดทั้งเสียวเลยเชียวละ เมื่อเจ้าได้เห็นภาพการลงโทษร่างวิญญาณบาปในขุมนรกนั้น ขุมนรกนี้รับเฉพาะพวกที่ชั่วช้าป่าเถื่อน ไม่มีความยุติธรรมในจิตใจ ใจเหี้ยมเกรียม โหดร้าย จิตใจที่มีแต่ความเครียดแค้นพยาบาท จิตใจที่อิจฉาริษยา จงเกลียดจงชัง จิตใจที่หมกมุ่นอยู่แต่กามารมณ์ จิตใจที่มีแต่ความเห็นแก่ตัวแก่พวกพ้อง ใจดำอำมหิตไม่มีความกตัญญู คดโกงทุจริตโกงกินไม่เลือก ไอ้คนพวกเนี้ย สมควรที่จะต้องถูกผ่าอกควักเอาหัวใจมันออกมาดู มันเป็นหัวใจของคนหรือหัวใจของสัตว์ประเภทไหน แล้วอย่ามาว่าข้าทารุณโหดร้ายไม่มีความเมตตาแต่เป็นเพราะคนพวกนี้มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตมากและเป็นผู้ที่ก่อความหายนะให้กับตัวเองทั้งสิ้น เอียเซง
ขอรับ
เจ้าอยากเห็นภาพในขุมนรกบริวารที่สิบหกที่มีชื่อว่าขุมนรกประหารใจหรือยังล่ะ
เออคือคือ
ข้าจะพาเจ้าไปดูเอง
ได้ยินชื่อกระผมก็เสียวแปรบๆที่ตรงหัวใจอีกแล้วขอรับ
อย่าทำเป็นใจสอบไปหน่อยเลย
ขอรับพระอาจารย์
ถึงจะเป็นการลงโทษที่โหดเหี้ยมทารุณในสายตาของเจ้า แต่มันก็เป็นการลงโทษที่สาสมและสมควรอย่างยิ่ง
ขอรับไปก็ไปขอรับ
ขณะที่ตามเสด็จองค์พญายมแห่งศาลาว่าการโรรุวมหานรกที่ห้า คณะยมเทพผู้ติดตามไปสู่ขุมนรกประหารใจนั้น เอียเซียงเซงก็ได้ยินเสียงร้องเหมือนคนถูกทำร้ายดังขึ้นไม่ขาดระยะ จากที่ได้ยินแว่วๆก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พร้อมได้กลิ่นคาวเลือดที่เหม็นคาวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย
อันมหาสมุทรสุดล้ำลึกยังอาจจะยังได้ แต่จิตใจมนุษย์นั้นสุดยากจะยังได้ เพราะแปลเปลี่ยนตลอดเวลา เมื่อตกลงมาอยู่ในขุมนรก จึงต้องผ่าควักออกมาเยียวยาสักหน่อย
เจ้าขุมนรกกับคณะออกมาต้อนรับแล้ว กระผมขอเข้าไปกราบคารวะก่อนนะครับ
ข้าขอถวายการต้อนรับ องค์สมเด็จพญายม สมเด็จเจ้าจี้ฮุก และขอต้อนรับท่านเอี้ยเซี่ยงเสง ข้าได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการมาของท่านจากศาลที่ได้รับแจ้งแล้ว และยินดีให้ความร่วมมือ ถ้าหากขาดตกบกพร่องด้วยประการใดแล้ว ขอได้โปรดประทานอภัย
ขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกขอรับ ขอได้โปรดชี้แนะด้วยขอรับ
ยมเทพ
พระเจ้าค่ะ
เปิดประตูขุมนรกเร็ว ข้าจะพาท่านเอี้ยเซียงเซ้งเข้าไปดูข้างใน
น้อมรับพระบัญชา ประตูเปิดแล้วเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เอียเซียงเซ็งเห็นร่างวิญญาณบาปถูกมัดตรึงติดกับเสา นักการยมบาลเงื้อมีดปลายแหลมขึ้นสุดแขนแล้วปักเสียบเข้าที่หน้าอกของร่างวิญญาณ ร่างวิญญาณบาปนั้นสะดุ้งเฮือกพร้อมกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเลือดสดๆไหลทะลักออกมาตามบาดแผลไม่เพียงเท่านั้นนักการยมบาลยังใช้มีดเล่มนั้นผ่าตัดเปิดหน้าอกแล้วควักดึงเอาหัวใจของร่างวิญญาณบาปนั้นออกมา ร่างวิญญาณบาปส่งเสียงร้องดังแล้วสลบแน่นิ่งไปแต่นักการยมบาลก็ยังไม่หยุดการลงโทษที่โหดร้ายทารุณยังเอาหัวใจที่ควักออกมานั้นชำแหละแยกแยะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่อไปอีก
โอ้ยทั้งน่ากลัวทั้งน่าสยดสยองจังเลยครับโอ้ย
อย่ากลัวไปเลย
เอ้ย
มันก็แค่การลงโทษ
โอ้ยเป็นการลงโทษที่สุดแสนจะโหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่กระผมได้เห็นมาเลยครับ
ทำใจดีๆไว้ เดี๋ยวใช้น้ำคืนวิญญาณสาดเข้าไป ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช้น้ำคืนวิญญาณสาดเข้าไปกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เออแล้วไหนล่ะครับน้ำคืนวิญญาณเราจะต้องไปหาจากที่ไหนล่ะครับ
มันอยู่ในถังที่ข้าถืออยู่นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวข้าจะสาดสาธิตให้ดู ดูให้ดีนะ
ครับ
อ่ะ จะสาดแล้ว
เอียเซียงเซ็งมองอย่างตื่นตะลึงเมื่อเจ้าขุมนรกได้ใช้น้ำคืนวิญญาณสาดไปที่ร่างวิญญาณที่ถูกผ่าอกควักหัวใจและยังสลบไม่ได้สติ หัวใจก็กลับคืนเข้าที่หน้าอกปิดสนิทร่างวิญญาณกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ในสภาพที่ปกติ
โอ้ ข้าข้าฟื้นแล้วข้าฟื้นแล้ว ข้าฟื้นแล้ว
ข้าจะนำร่างวิญญาณออกมาสักสองสามตน ให้บอกเล่ายืนยันถึงความชั่วที่ได้ทำด้วยตัวเอง อ่ะ ยมเทพ จงเอาร่างวิญญาณบาปออกมา น้อมรับบัญชา ข้าได้นำร่างวิญญาณบาปมาตามคำสั่งแล้วขอรับ
อืม ให้วิญญาณบาปฟังคำสั่ง พระสงฆ์รูปนี้คือสมเด็จพระอรหันต์เจ้าจีกงอัวฮุกกับชาวโลกจากนครไทจุงแห่งศาลาเซี่ยเอียงตึง ชื่อนายเอียเซียงเซง ได้รับพระราชบัญชาให้เดินทางมาซักถามวิญญาณบาปในยมโลก ว่าก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้บนโลกมนุษย์นั่น จึงต้องมาถูกลงโทษที่ขุมนรกนี้ เพื่อรวบรวมเป็นหนังสือธรรมะเพื่อเป็นสติเตือนใจให้แก่ชาวโลก
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อ kuanhavech เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาภรณ์โคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป